เรื่องราวที่ผมจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับ มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีการให้ computer เรียนรู้ในสิ่งต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้ computer เรียนรู้แล้วแนะนำสิ่งต่างๆในฟีดโซเชียลมีเดียของเพื่อนๆ หรือให้ computer ครับเรียนรู้การแปลภาษาจากไทยเป็นอังกฤษและอังกฤษเป็นไทย หรือภาษาอื่นๆ ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปไล่ debug ถึงแนวคิด ต้นกำเนิด และวิธีการทำงานของ Machine Learning ไปพร้อมๆกัน Art of Machine Learning วิธีการเรียนรู้ของ computer มาพูดถึงแนวคิดต้นกำเนิดของ Machine Learning กันก่อนเลยนะครับ ก็ต้องนั่ง Time Machine ย้อนกลับไปในช่วงปี 40 ถึง 50 ครับ ณ ช่วงนั้นเริ่มมีแนวคิดริเริ่มการศึกษาวิธีการเรียนรู้ของสมองมนุษย์ โดยที่อยากจำลองวิธีการเรียนรู้ในสมองของเราอะครับ ผ่านทางสูตรคณิตศาสตร์ หรือกลไกอิเล็กทรอนิกส์ในสมัยนั้น จนได้แบบจำลองชิ้นแรกที่สามารถบันทึกไว้ได้ แบบจำลองนั้นมีชื่อว่า Artificial Neural ของคุณวอร์เรน มูคัสรอครับ นักประสาทวิทยา และคุณวอลเตอร์ฟิชครับ นักตรรกศาสตร์ ซึ่งแบบจำลองตัวนี้ครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเซลล์สมองของมนุษย์ที่ไว้ใช้ในการตัดสินใจจะรับ Input ในรูปแบบของบูลีน และ Output ออกมาในรูปแบบของบูลีนเช่นกันครับ จำลองสถานการณ์ตัดสินใจว่าผมจะดูบอลหรือไม่ โดยผมจะแทนค่าเหตุผลการตัดสินใจด้วย x นะครับ เหตุผลที่ 1 หรือ x 1ผมเป็นแฟนบอลทีมแมนยูครับ แทนค่า true ใน x 1ครับ เพราะเป็นเหตุผลที่จะส่งเสริมทำให้ผมอยากจะดูบอล เหตุผลที่ 2 ครับ หรือ x 2ช่วงเวลาที่บอลเตะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่ผมต้องรีบเขียนสคริปต์ทำพอดแคสต์จะแทนค่า false ใน x 2ครับ เพราะอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมไม่ได้ดูบอล และเหตุผลที่ 3 หรือ x 3แต่นัดนี้ครับสกอตแม็กโทมิเนลงเป็นตัวจริงครับ จะแทนค่า true ใน x 3ครับ อาจจะเป็นเหตุผลที่ส่งเสริมทำให้ผมอยากดูบอล เอาทั้ง 3 เหตุผลครับ หรือ x ทั้ง 3 ตัวครับ เข้าสู่ตัวสมการและ output ของแบบจำลองครับ ก็จะ output ออกมาว่า จะเป็น true หรือเป็น false หรือจะดูหรือไม่ดู เพื่อนๆคิดว่าสถานการณ์แบบนี้ครับ ผมควรดูบอลหรือไม่ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ พูดได้ว่าครับตัว Machine Learning กับการรวมร่างระหว่าง programming แล้วก็ความน่าจะเป็นทางสถิติเข้าไว้ด้วยกัน มาดูกันว่ามีการเริ่มใช้คำว่า Machine Learning ในปีไหนกัน คนที่นิยามคำว่า Machine Learning เป็นคนแรกครับ คุณอาร์เธอร์ซามูเอลครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน computer gaming และ Artificial Intelligence ณขณะนั้นครับ แล้วในปี 1959 ขณะที่เขาเป็นพนักงานของบริษัท IBM ครับ คุณอาร์เธอร์ซามูเอลได้เขียนบทความที่มีชื่อว่า Some Study in Machine Learning Using the Game of Checker บทความนี้ครับได้กล่าวถึงโปรแกรมเล่นหมากฮอสที่สามารถเรียนรู้และปรับกลยุทธ์การเล่นได้ด้วยตัวเองครับ โดยการเดินของหมากฮอสแต่ละครั้งจะมีการคำนวณความน่าจะเป็นของโอกาสชนะของการเดินแต่ละช่อง ยิ่งถ้าจบเกมแล้วชนะก็จะจำความน่าจะเป็นของการเดินแบบนี้ไว้ แต่ถ้าแพ้ ก็จะเริ่มคำนวณใหม่ตั้งแต่แรกเลย วนอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาครับ ซึ่งลักษณะวิธีการเรียนรู้มันจะมีชื่อว่า reinforcement learning วิจัยและพัฒนาออกมาเรื่อยๆ จนสามารถแบ่งวิธีการเรียนรู้หลักๆ ได้ 3 แบบ รูปแบบที่ 1 Supervised learning เป็นการเรียนรู้ที่ต้องอาศัยการชี้แนะ หรือการกำกับว่าสิ่งนี้คืออะไร ตัวอย่างเช่น เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นการสอนเด็กให้จดจำรูปภาพว่ารูปภาพนี้คืออะไร โดยจะมีการโชว์รูปแล้วบอกว่านี่คือส้ม คือแอปเปิลหรือว่าคือชมพู่หรือต่างๆ ก่อนให้ Machine Learning ทำการเรียนรู้ครับ รูปแบบที่ 2 Unsupervised Learning ถ้ารูปแบบที่ 1 คือการอาศัยการกำกับข้อมูล หรือการบอกว่าข้อมูลชุดนี้คืออะไร รูปแบบที่ 2 คือสิ่งที่ตรงข้ามกัน เป็นการเรียนรู้ที่ไม่ได้บอกอะไรหรือกำกับอะไรเลย แต่จะเป็นการให้เจ้า Machine Learning ทำการจัดกลุ่ม หรือศัพท์ทางเทคนิคจะเรียกว่าการทำ clustering จากคุณลักษณะหรือ attribute ความใกล้เคียงของข้อมูลในชุดนั้นครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างดีกว่าเพื่อนๆอาจจะเห็นภาพมากขึ้นครับ สมมุติว่าครับมีผลไม้วางอยู่บนโต๊ะ 3 ชนิด ได้แก่แอปเปิลสตรอเบอรี่และกล้วย และผมอะครับให้เพื่อนๆครับทำการจัดกลุ่มดูครับว่าจะจัดกลุ่มออกมาได้เป็นรูปแบบไหน ซึ่งจะมีแนวโน้มว่าเพื่อนๆนะครับจะจัดให้แอปเปิลและสตรอเบอรี่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ส่วนกล้วยอาจจะจัดเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง เนื่องจาก attribute หรือคุณลักษณะครับของ Apple และ Strawberry มีสีแดงที่เหมือนกัน และส่วนกล้วยก็จะเป็นสีเหลือง มาต่อกันที่รูปแบบที่ 3 ครับ reinforcement learning เรียกว่าเป็นกระบวนการที่จะทำให้ machine learning อะครับทำการลองผิดลองถูกทุกอย่างเลย แต่ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นรางวัลละกันครับ หรือจะเรียกว่า reward นะครับ เพื่อให้เป็นแนวทางว่าสิ่งนี้ครับเข้าไปถูกทางหรือทำถูกแล้ว แล้วถ้าเกิดเขาทำผิดล่ะเขาก็จะไม่ได้รางวัลหรือ reward ครับ ก็จะต้องทำไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะได้ reward เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างนะครับ ผมทำพอดแคสต์เกี่ยวกับ AI อะครับออกมาให้เพื่อนๆฟัง โดย reward ของผมก็คือกำลังใจจากเพื่อนๆครับ แล้วผมทำคลิปไม่ถูกใจเพื่อนๆนะครับ ก็ผมก็ต้องกลับมาดูตัวเองว่าแล้วผมต้องทำคลิปออกมาเลยปรับคอนเทนต์ปรับเนื้อหาครับจนกว่าผมจะได้ reward ที่ผมกำหนดไว้ครับก็คือกำลังใจจากเพื่อนๆผมจะตั้งใจทำพอดแคสต์ออกมาให้ดีครับสมกับ reward ที่เพื่อนๆจะให้ผมนะครับการเรียนรู้ทั้ง 3 รูปแบบครับไม่มีอันไหนดีหรือแย่กว่ากันครับแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆมีโจทย์อะไร โจทย์นั้นนะครับเหมาะสมกับการเรียนรู้แบบไหนมากกว่า เอาล่ะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูกันว่ามีเทคโนโลยีไหนบ้างครับที่เบื้องหลังครับเป็น Machine Learning เทคโนโลยีที่ 1 ครับ Search Engine เมื่อเพื่อนต้องการอยากรู้ข้อมูลหรืออยากได้ข้อมูลต่างๆครับเพื่อนก็คงจะ search หาใน Google กันใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งเจ้า Machine Learning นะครับก็ได้ทำการจัดอันดับหรือศัพท์ทางเทคนิคครับเรียกว่า re-ranking ครับผลการค้นหาให้ตรงใจกับเพื่อนๆนะครับหรือสิ่งที่เพื่อนๆต้องการ เทคโนโลยีที่ 2 ครับมีชื่อว่า recommendation system ครับอาจจะเคยสังเกตนะครับว่าเวลาเพื่อนๆเล่นโซเชียลมีเดียครับแล้วเจอสิ่งที่น่าสนใจ และหลังจากนั้นแหละครับ สิ่งที่น่าสนใจก็จะขึ้นฟีดเรื่อยๆเลยเพราะเจ้าตัว Machine Learning อะครับได้เรียนรู้สิ่งที่เพื่อนๆสนใจแล้วก็แนะนำหรือสิ่งที่ใกล้เคียงกับเพื่อนๆที่น่าสนใจอะครับเข้ามาเรื่อยๆในฟีดโซเชียลมีเดียของเพื่อนๆครับเทคโนโลยีที่ 3 ครับ Translation System เพื่อนๆหลายๆ คนไม่มากก็น้อยครับก็น่าจะใช้ตัวของ Google Translate ครับเพื่อแปลภาษาไม่ว่าจะเป็นอังกฤษเป็นไทยหรือไทยเป็นอังกฤษนะครับซึ่ง ก็แน่นอนอยู่แล้ว ผมก็ได้กล่าวไปข้างต้นแล้วว่าตัว Machine Learning ครับมันสามารถเรียนรู้แต่ละภาษา แล้วก็แปลภาษาให้กับเพื่อนๆได้อย่างแม่นยำครับ นี่มันเป็นตัวอย่างเพียงเล็กๆน้อยๆของเทคโนโลยี Machine Learning ครับมันยังมีเทคโนโลยีอีกมากมาย ยังไม่ได้กล่าวให้เพื่อนๆฟัง ก็ต้องขอบอกเลยครับว่าเจ้า Machine Learning อะครับตัว Machine Learning ครับได้เข้ามามีบทบาทอยู่หลายวงการครับไม่ว่าจะเป็นวงการแพทย์ช่วยแพทย์ในการวินิจฉัยโรคก็มีเคสต่างๆ ที่ทางแพทย์ก็เอาใช้ตัว Machine Learning ครับมาช่วยกันวินิจฉัยครับจะไม่ได้แบบวินิจฉัยแบบเชื่อผล 100%ครับก็ต้องมีการประกอบการตัดสินใจของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วยครับวงการกฎหมายครับช่วยในการตัดสินคดีครับก็จะคล้ายๆกับวงการแพทย์แหละครับก็คือจะไม่ได้แบบ Machine Learning มาตัดสินอย่าง 100%เลยก็จะเป็นอยู่ในเชิงของ Copilot ครับเพื่อให้แบบทางทนายหรือว่าทางศาลนะครับอาจจะเป็นการดูกฎหมายหรือวิเคราะห์ข้อกฎหมายอะไรอย่างนี้ครับวงการ marketing ครับช่วยให้เข้าถึงลูกค้าได้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นครับแล้วก็จะมีอีกหลายวงการมากเลยครับถ้าจะให้พูดหมดคลิปนี้ก็อาจจะยาวประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงครับผมหวังว่าคลิปนี้ครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยถ้าเกิดชอบครับอย่าลืมให้ reward ผมครับด้วยการกดไลค์กดแชร์ครับและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรที่ผมจะมา debug ให้กับเพื่อนๆฟังก็โปรดติดตามด้วยนะครับ